ตามเรามา Follow us.
แพนด้าสปีด ห้างทองจินฮั้วเฮงเยาวราช เดโค่ วอลดีไซเนอร์ บีวันไลติ้ง เจกูเม่
ช่วง Click Follow by Deco Wall Designer
สวัสดีครับ พบกันในช่วง Click Follow สนับสนุนโดย Deco Wall Designer ครับ วันนี้คุณสามารถเปลี่ยนบรรยากาศห้องนั่งเล่น ด้วยการแต่งโซฟาตัวโปรด ด้วยหมอนอิงให้ดูเก๋ไก๋สำหรับคนที่เบื่อง่ายมาฝากกันครับ แต่ปัญหาคือจะ Mix and Match หมอนอิงให้เข้ากับโซฟาอย่างไร เรามีทิปง่ายๆ มาแนะนำกันครับ ทิปข้อแรก รูปทรงที่แตกต่าง ให้ลองเลือกหมอนอิงหลากหลายขนาดดูครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ กลาง เล็ก สามารถเล่นกับรูปทรงได้ตามต้องการ แต่คุณต้องเลือกมาหนึ่งรูปทรงที่ให้โดดเด่นที่สุด เพื่อไม่ให้หมอนอิงทุกใบ แย่งซีนกันจนทำให้โซฟาดูรก ต่อมาเรื่องสีสันที่แตกต่าง ถ้าทั้งหมอนอิงทั้งโซฟาเป็นสีโทนเดียวกัน บรรยากาศในห้องรับแขกของคุณ ต้องรู้สึกหงอยๆเหงาๆแน่เลยครับ ให้เลือก 3 เฉดสีที่ต่างกัน แต่พออยู่ด้วยกันแล้วเข้ากันได้ดี การเลือกแต่ละสีอาจเลือกจากเฉดสีที่มีอยู่ในห้องรับแขกของคุณก็ได้ครับ เช่น สีผนังห้องหรือสีจากผ้าม่าน หากคุณเลือกหมอนอิงที่มีรูปทรงหรือขนาดที่ต่างกัน ก็สามารถแบ่งความโดดเด่นด้วยสีได้เหมือนกันครับ ทิปการใช้หมอนอิงแต่งโซฟาตัวโปรดให้ดูเก๋ไก๋ยังมีต่อในสัปดาห์หน้าครับ ห้ามพลาดนะครับ
สนับสนุนช่วงโดย Deco Wall Designer
กลับสู่ช่วงสุดท้ายของ Follow Us
ตามเรามานะครับผม โอ้ว้าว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 บนโต๊ะนี้
บอกเลยว่าโจใจไม่อยู่อยู่แล้วเพราะพี่เจมส์ชิมไปก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามารีบพูดคุยกันต่อดีกว่านะฮะเดี๋ยวเบนจะได้ไปบ้างนะฮะ
ผมว่า ใช่ครับ
ทราบมาเรื่องของสามแยกที่เล่าให้ฟังนะฮะ
ครับ
อ่ะอยากให้เล่าให้ฟังสักนิดนึงครับสามแยก
ใช่ค่ะ
ครับผม
การจัดเลี้ยงบุฟเฟ่ต์เนี่ยมันเป็นมาตรการ3แยกได้ก็เพราะว่า1มันแยกอาหารนะคะ
อืม
อันที่2ก็คือแยกอุปกรณ์จานถ้วยแต่ละอย่างเนี่ยแยกกันหมด
ครับ
ในแต่ละคนก็แยกกันแก้วหลอดทุกอย่างนะคะรวมถึงช้อนส้อมเนี่ยเราก็ใส่ถุงพลาสติกซีลแยกมาด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ให้กับทุกโต๊ะ
นะครับ อืม
มีเครื่องฉายแสง UV นะคะฆ่าเชื้อในแต่ละอุปกรณ์
ครับ ครับ
แล้วก็รวมถึงมีถุงมือใช้และทิ้งในการจับทัพพีด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำให้สัมผัสกันค่ะ
ครับ ครับ
แยกสุดท้ายนะคะก็คือแยกนั่งนั่นเองเราอาจจะแบบปกติโต๊ะกลมแบบนี้นะคะจะนั่งทั้งหมด10คนแต่เราว่านั่งเนี่ยลดจำนวนคนลงมาอาจจะลดลงสัก
อือฮึ
40% หรือว่า 20% ตามในฐานะที่หน้างานนั้น
ครับ ก็ให้ห่างกันหน่อย
ใช่ครับ
ได้เลย
เนาะ
ห่างกันสักนิดนึงนั่นเองนะครับผมนี่คือความสบายใจและการปรับตัว
ใช่ แยกนั่งนั่นเอง
อืม
ของ Horapacatering นั่นเองครับผมแต่ว่ามันมีอยู่สโลแกนหนึ่งที่ที่นี่เขายึดติดอาหารสร้างคน
ครับผม อ๋อ
คุณแยม เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าโอ้โหความหมายของคำนี้ทำไมรู้สึกมันมีพลังจริงๆครับ
อาหารสร้างคนเนี่ยนะคะมันหมายถึงว่าสร้างคุณค่าให้กับคน
อืม
คือเราใช้อาหารเนี่ยค่ะในการสร้างคุณค่าให้กับตัวของโหระพาเอง
อ๋อ
โหระพาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ธุรกิจแต่มันเป็นหมายถึงคนที่อยู่ในธุรกิจนี้หมายถึงชุมชนรอบข้างเรารอบข้างบริษัท
ครับ อ๋อ อ๋อ
หรือหมายถึงสังคมที่เราจะทำอะไรที่เป็นคุณค่าให้กับสังคมอย่างเริ่มต้นจากการที่เราสร้างคุณค่าให้กับตัวของพนักงานเราทั้งทางด้านคุณค่าของอาชีพแล้วก็คุณค่าทางด้านจิตใจ
อืม
คือเราเนี่ยมีการที่จะส่งเสริมให้เขาได้มีการฝึกอบรมการอยู่ร่วมกันนี่คือทางตรงนะคะ
ครับผม
ในแบบว่าสอนว่าเขาอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยเขาจะทำยังไงให้เป็นสังคมที่มีความสุขเช่นอ้าวเราปฏิบัติต่อกันหน้าและหลังเราเหมือนกันนะการรู้สึกว่าเราจะพูดคุยกันเนี่ยเราจริงใจต่อกัน
อืม น่า ใจใจ
ครับ
และ
นะฮะ
ใจและเราเอาสิ่งที่เราสบายใจเป็นทีมเวิร์กเป็นหลักเราส่งเสริมความเป็นทีมนั่นคือการสอนทางด้านจิตใจในทางอ้อมด้วย
ครับ ครับ
ส่วนเราก็จะสอนในเรื่องของ mindfulness ก็คือเรื่องของสติถ้ามีอะไรสอดแทรกได้เราก็สอดแทรกใส่เข้าไป
อืม อืมโอ้โฮ
เพราะว่าการที่เวลาเราจะทำบริการหรือว่าทำงานอะไรได้ดีเนี่ยมันจะต้องมีจิตใจที่นึกถึงคนอื่น
อืม
แล้วก็อย่างน้อยๆต้องมีสติหน่อยนึง
อืม
ใช่ถูกต้อง
ไม่หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวนะคะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นนั่นคือทางด้านจิตใจค่ะ
เรียก เรียกได้ว่าในฐานะผู้บริหารของโหระพาเองอะครับวันนี้ไม่ได้แค่สร้างอาชีพแล้ว
อ่าฮะ
แต่สร้างคุณภาพชีวิตด้วย
มันเรียกว่าเป็น community เนาะ
อา
ใช่
เขาเรียกว่าความสุขหรือเปล่าก็คือ
ครับ
happiness community นั่นเอง
สังคมที่มีชีวิตที่ดีความสุขอิ่มเอมใจใจใจกันอย่างเงี้ยโอ้โห
ก็ ครับ
งั้นตรงนี้ไหนๆก็ได้มาเจอทั้งทีแล้วขออนุญาตขอวิชาสักนิดได้ไหมครับสำหรับช่วงนี้ก็ทราบกันดีหลายคนอาจจะตกงานเครียด
อืม
หรือว่าใครที่กำลังทำธุรกิจ catering รู้สึกว่า มันขาดอะไรบางอย่างคุณแยมพอจะแนะนำได้ไหมครับว่าเราควรจะพัฒนาหรือแนะนำยังไงได้บ้างครับ
อืม
ก็คืออย่างแรกเลยค่ะก็คือการยอมรับแล้วก็การปรับตัวหาโอกาสหาในสิ่งที่เป็น pain point ของสังคมซึ่งพี่ว่าตอนนี้มันเยอะมาก
ครับ
ถ้าเรามองมันเป็นโอกาสพี่ว่ามันก็เป็น
อืม ในช่วงสถานการณ์ที่ต้องบอกว่า <chuckles> ประเทศไทยเรากำลังอยู่ในยุคของข้าวยากหมากแพงขนาดเนี้ย
จริงครับ
เออมี Key Success หรือปัจจัยแห่งความสำเร็จในด้านธุรกิจสไตล์แบบพี่แยมแนะนำสักนิดไหมครับ
อย่างแรกเลยคือความเข้าใจอย่างที่น้องเจมบอกนะคะคือเราต้องเข้าใจสิ่งที่เราจะทำ
ครับ
ว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นมีลักษณะยังไงธุรกิจนี้ได้กำไรขาดทุนเท่าไหร่อะไรยังไงในเรื่อง
อืม
business ก็ต้องเข้าใจ
ครับ
จากนั้นต้องเข้าใจระบบโครงสร้างคร่าวๆของสิ่งที่ตัวเองจะทำก่อน
อืม
เช่นระบบโครงสร้างการทำอาหารอย่างเงี้ยเราต้องรู้ใครต้มผัดแกงทอดโครงสร้างนั้นเป็นอย่างไรรวมถึง
ครับ
operation เป็นยังไงการรันในแต่ละอย่างคำนวณยังไงต้องทราบในหัวคร่าวๆบ้าง
ครับ
แล้วการ delivery อย่างเงี้ยมันจะออกไปตั้งแต่กี่โมงกี่โมงคือให้เราได้เข้าใจถึงตัวเองอย่างแท้จริงในอันดับแรกก่อน
อืม ครับ
อันดับที่2ก็คือการเข้าถึง เข้าถึงคือทำ prototype หน่อย
อืม
prototype ก็คือทำเป็นแบบตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ครับ
ทำตัวอย่างอาจจะเอาไปให้ตัวเองกินก่อน
ครับ
ญาติทานเพื่อน
คนข้างบ้านแล้วก็ว่าไป
feedback กันมาเลยมันเหมือนกับเราจะได้
อืม
test
ครับ
แล้วเราเองไม่นิ่งนอนใจกับ feedback ต่างๆค่อยๆย้อนกลับไปที่ระบบอีกแล้วก็ย้อนกลับมาทำ prototype ใหม่จนมั่นใจ เราก็ทีนี้เริ่มทำออกตลาดได้ละ
ครับ
ถึงเป็นถึงลูกค้าแล้ว
อืม
พอถึงลูกค้าออกตลาดปุ๊บเราถึงจะพัฒนาต่อขอให้นึกถึงความอดทน
อืม
ความขยัน
ครับ
แล้วก็การทำสิ่งนี้ต่อไปในระยะเวลานานให้เรานึกอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับ
เราจะมีพลังใจ
เหมือนได้วิชาจากอาจารย์
ครบรอบด้านมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะฟังแล้วอาจจะดูซับซ้อนหรือยุ่งยากแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าถ้าจับ
อ่า
key หลักๆของพี่แยมที่แนะนำไปก็คือง่ายๆถ้าคุณจะลดต้นทุนคุณวางแผนให้ดี
อืม
เนาะมองให้เห็นภาพสุดท้ายของคุณก่อนเนาะว่าคุณจะค้าขายอะไรจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรยังไงนะครับก็จะทำให้คุณสามารถดำเนินธุรกิจในช่วงยุคข้าวยากหมากแพงก็คือ
ใช่ครับ
save ต้นทุน
ใช่
แล้วสามารถมีสินค้าคุณภาพให้กับผู้บริโภคได้ด้วย
ค่ะ
ใช่นั่นเองครับ
นะครับ
แล้วก็เข้าใจเข้าถึงและพัฒนาอยู่ตลอดนะคะ
เออ
ครับโอ้โหวันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มนะทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องไอเดียเรื่องการบริหารและรวมถึงสังคมที่เราอยู่ด้วยนั่นเองนะโอ้สุดยอดจริงๆนะโอเควันนี้ได้มาเจอทั้งทีอยากให้คุณแยมฝาก
ครับผม ครับ ครับผม
Horapacatering สักหน่อยครับว่าช่องทางการติดตามติดต่อเป็นยังไงบ้างครับ
เต็มที่เลยครับ
ก็ฝากโหระพาด้วยนะคะโหระพาแคทเทอริ่งเป็นธุรกิจรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ครบวงจรนะคะตั้งแต่รับจัดบุฟเฟ่อาหารกล่องปิ่นโตเลี้ยงพระเราก็รับทำค่ะนอกจากนั้นแล้วเราก็มีบริการรับจัดพิธีสงฆ์ครบวงจรแล้วก็รับจัดงานแต่งงานครบวงจรด้วยค่ะถ้านึกถึงโหระพานะคะโทรเข้ามาที่ call center เราได้เลยหรือว่าจะทักมาที่ LINE แอดของเราก็ได้นะคะหรือว่าจะติดต่อทาง Facebook ก็มีบริการด้านนั้นด้วยค่ะฝากทุกคนด้วยค่ะ
ครับผม โอเค
ครบถ้วนมากๆเลยนะเดี๋ยวขึ้นอยู่ให้หน้าจออยู่แล้วนะครับอ่ะวันนี้เราอยู่กับผู้หญิงที่ชื่อยามซึ่งเป็นผู้บริหารเรื่องของอาหาร
ครับผม ครับ
ก็ไม่ต้องมีหน้าร้านวันนี้เป็นเรื่องของ catering ไปเสิร์ฟกันถึงที่นะฮะเราได้ฟังข้อคิดมากมายรวมถึงการบริหารจัดการที่เขาบอกว่าที่สุดเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังเปิดธุรกิจอาหารอยู่แล้วรู้สึกท้อแท้หรือว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าคุณจะทำให้มันเป็นไปได้ด้วยการลงมือทำและเรียนรู้วิธีการที่ถูกต้องนะครับที่สำคัญอย่ายอมแพ้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับผมสำหรับวันนี้ครับเรื่องสถานที่ถ่ายทำและเรื่องไอเดียต่างๆนะครับต้องขอขอบคุณคุณแยมนะครับจาก Horapacatering ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ดีมากๆนะครับผมและแน่นอนครับสำหรับรายการของเราครับ Follow Us ตามเรามาต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับที่ดูแลเรามาตลอดด้วยนะครับขอขอบคุณด้วยครับผม Deco Wall Designer และ B1 Lighting ครับ
รวมถึงเจกุเม่บายจากโกต้าครับผมห้างทองจิโนเฮงเยาวราชครับแพนด้าสปีดและเสื้อผ้าพิธีกรจากแบรนด์ลูกช้างครับ
ใช่ครับผมวันนี้เราทั้ง3คนต้องบอกลาไปก่อนเจอกับเราได้ครั้งหน้าครับผมกับรายการ Follow Us
ตามเรามา
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีนะครัับ
บ
เราไปด้วยกัน ตามเรามา Follow us.
หากชีวิตที่มีมันไร้กำลังมาเติมพลังที่นี่ หากยังหาวิธี